กล่องอัญเชิญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิเศษนะคะ กดซื้อไปมา กดสุ่มไปแล้วเราก็อันนี้นะคะกล่องอัญเชิญ skin พิเศษปุ๊บกดเปิดไปแล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็จะได้ได้ได้คือมาบ่อยมากพูดเลยว่ามาบ่อยมากๆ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 มากสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับกล่องอัญเชิญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น skin Ultimate หรือ skin Esteem พิเศษนะคะลุ้นรับกล่อง skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในราคาเพียงเริ่มต้นนะคะ สิบห้า คูปองเน้นย้ำว่าเริ่มต้นนะคะ คลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรากันด้วยนะคะอ่ะลุ้นรับ skin Ultimate หรือ Esteem หรือว่า skin ระดับ Ultimate อื่นๆอ่ะหลักๆนะคะก็จะมีไวโอเลตอ่ะมีไอริมีอันนี้ตัวอ่าเหมือนมูหลานเลย ถ้าผิดขออภัยด้วยนะคะ คือ skin มันเยอะก็จำไม่หมดนะ แล้วก็รอเรียลอารามอันนี้ก็เป็นลิเลียนานะคะ สามารถสะสมอันนี้เหมือนจะเหมือนจะเป็นเหรียญนะคะ เพื่อแลกรับได้ในร้านค้าอ่ะเดี๋ยวเราขอทำการกดกากบาทไปก่อนนะคะ ว่าแบบแล้วเราก็กดเข้ามาตรงร้านค้าตรงนี้เลยอ่ะมากดตรง item นะคะ คลิปนี้นะคะขอเน้นย้ำว่าเป็นคลิปรีวิวสุ่มนะคะ เน้นย้ำว่ารีวิวสุ่มนะคะ แล้วก็วันที่อ่าเดี๋ยวท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปค่อยคุยกันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะมีกล่อง สิบห้า คูปองกับกล่อง ห้า คูปองสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี add และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บใครอยากมี ไอ ดี เทพๆตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม rov ที่ปลอดภัยไม่มีโกง ช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กล่อง สิบห้า คูปองเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็จะมีเหรียญอัญเชิญ ยี่สิบห้า เหรียญ มี สิบ เหรียญ ห้า เหรียญ สอง เหรียญ แล้วก็ หนึ่ง เหรียญนะคะ อันนี้กล่อง สิบห้า คูปองก็จะมีเหรียญนะคะทุกคน มีเหรียญค่ะ แต่กล่อง ห้า คูปองอ่ะไม่มีเหรียญนะคะ นี่ กล่อง ห้า คูปองก็จะมีแค่กล่อง Esteem ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือกล่อง skin Ultimate หรือ Esteem นะคะ อ่า ก็จะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเรานะคะไปดู skin ระดับ Esteem หรือ Ultimate ที่อยู่ในกล่องกันแบบคร่าวๆกันดีกว่านะคะ skin ระดับ Esteem นะคะ ก็จะเป็น skin ตัวไอริโอ้ยซากุระฟูบุกิ Gold Edition โอ้โห มาแบบนานๆมาทีปะเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นมาบ่อยนะคะ skin ระดับ Esteem ตรงนี้เลย นี่หมุนก็จะเป็นสวยงามประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวไปที่ skin ถัดไป ก็จะเป็นสกินไวโอเลตตัวนี้นะคะ เป็นสกินระดับ Esteem เหมือนกัน โอ้โห สวยมากทุกคน เราเราเราอะเห็นคนไปเล่นแบบเอฟเฟกต์มันทุกอย่างมันอลังการมาก ก็ระดับ Esteem นะคะอ่ะและตัวถัดไป ก็จะเป็นลอเรียลสกินนี้เลยนะคะ คือมาบ่อยมาก พูดเลยว่ามาบ่อยมากๆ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 มาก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 นะคะอ่ะแล้วก็หมุนรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ มีปีก เออ มีปีก มีอะไรอ่ะ สวย สวยสับ แม่ก็คือแม่ เออ ประมาณนี้นะคะ กดเข้ามาตรงร้านค้าอีกรอบนะ กดตรงไอเทมนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด อ่า จะรีวิวสุ่มให้ดูนะคะ ว่าระหว่างกล่อง สิบห้า กับกล่อง ห้า เนี่ย จะได้อะไรกันบ้าง ซึ่งกล่อง สิบห้า นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ ก็จะเป็นกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดสี่หก เหรียญอัญเชิญนะคะ ยี่สิบสี่จุดหกหก นะ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกินคือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เพชรนะคะ ห้าสิบจุดแปดแปด ซึ่งเพชรอะเปอร์เซ็นต์เพชรเยอะมาก และเหรียญอัญเชิญนี่ก็คือ เปอร์เซ็นต์ออกแค่ ยี่สิบสี่จุดหกหก เองอะต้องใช้กี่เหรียญในการแลกนะ เรามาดู ต้องใช้กล่องอันนี้นะคะ Ultimate หรือ Esteem นะคะ ยี่สิบสอง เหรียญ แต่ถ้าแบบการันตีระดับ Esteem เลยคือ สามสิบเจ็ด เหรียญ ซึ่งเราพูดไม่ได้นะคะว่ากี่คูปองถึงจะสุ่มได้ ซึ่งราคามันก็แรงอยู่แบบ สองสามพัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กล่อง ห้า นะคะ กล่อง ห้า คูปองนะ ก็จะเป็นกล่องระดับกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กล่อง Ultimate หรือ Esteem นะคะ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่ง นะคะ สี่สิบเอ็ด คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงแบบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นี้ก็ไม่ถึงนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนสกินหรือเพชรนะคะ ชิ้นส่วนสกิน อ่า ชิ้นส่วนฮีโร่หรือสกินนะคะ เอาใหม่นะ พูดผิดนะ สามสิบเก้าจุดแปดสี่ อ่า แล้วก็เพชรนะคะ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า โอ้โห ดูแบบเปอร์เซ็นต์เพชรเยอะมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กล่องแรกนะคะ เป็นกล่องอัญเชิญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิเศษนะคะ กดซื้อไปมา กดสุ่มไปแล้วเราก็อันนี้นะคะ กล่องอัญเชิญสกินพิเศษปุ๊บ กดเปิดไปแล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็จะได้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 เพชรมานะคะ เพชร โอ้ย เพชรนะคะ ต่อไปนะคะ กับกล่อง ห้า คูปองมาไปมาปุ๊บ แล้วมาซื้อแล้วนะคะ เขาก็จะมีจังหวะให้ลุ้น ไม่มี ได้ยี่หมดไป ยี่สิบ คูปองนะคะ ได้มา สามสิบ เพชร ก็ ก็ดูเอากันเองนะคะ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม หรือว่าถ้าใครแบบ เออ แบบอยากวัดดวงวัดใจอะไรเงี้ย เราว่าแนะนำกล่องนี้นะ น่าจะดีนะคะ แต่ ROV ไม่ได้จ่ายนะคะ กล่องเนี้ยซื้อไปร้อยกล่องนะคะ ห้าร้อย คูปองก็น่าจะแบบ ก็น่าจะคุ้มนะ ว่าแบบไม่รู้อะ ก็แล้วแต่ดวง บางคนก็ออก บางคนก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะคะ อาจจะแบบอยู่ที่ ไอ ดี ดวงจริงๆ แบบบางคนดวงดีนะคะ กล่องเดียวเขาก็ออกอะ เออ แล้ววันนี้นะคะ เจ็ดจุดเจ็ด มีอันนี้ด้วย เปิดเพื่อเลือกรับ หนึ่ง สกินถาวร อ่า ก็จะมีสกินตัวทาร่า มีอิลูเมีย มีเอเลนดอร์ มีซิเปล่านะคะ มีซานต้า มีฮายาเตะ เอลซุ มีทาชิ มีมอทอน แล้วก็มีคริกซี่ ซึ่งราคา เจ็ดสิบเจ็ด คูปองก็ลองไปสุ่มไปอะไรกันดูนะคะ เหมือนแต่ อาร์ วี ไม่ได้จ่ายนะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หรือว่าใครไปเปิดแล้วกี่กล่อง หรือว่าหมดไปกี่คูปองแล้วได้สกินนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน